สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพาไปเก็บกระเทียมอีกแล้วจ้า พามาเก็บกระเทียมอีกแล้ว เจอกับยายตาพาเลาะ Channel เลาะแต่อยู่ในป่า ไม่ได้ไปไหนเลย นะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นจ้า มาตัดกันเลยจ้าเบาไปมือก็ไว้ก็ปากโอ้ยเออแมนมือไว้ก็ปากไปแล้วมือหันบ่คันได้สวนพี่น้องตัดซ้ำขดตัดแล้ว ยังไม่ชวนพี่น้องตัดเลยยายตาล้ำเลย อยู่กับธรรมชาติอันสวยงามเนาะค่ะเนาะ อยู่กับธรรมชาติอันสวยงาม ทำใจให้โล่งทำใจให้เย็น แล้วชีวิตจะมีความสุขจ้าพี่น้องจ๋า กล้องข่อยขึ้นหลักปิดเองพี่น้อง ถ่ายไปก็ได้เที่ยวเบิ้งกล้องกล้องลักปิดพี่น้องค่ะ กล้องลักปิดกล้องลักปิด อันเรื่องหนึ่งปาดจวดจวด คือว่าหันมาเบิ้ง บ่ได้หยังกล้องลักปิด นี่ค่ะสวยๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องทั้งเก่าและใหม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องน้อยๆคือจังยายตาเนาะค่ะเนาะ ช่องน้อยๆรักน้อยๆรักนานๆนะคะ กระตากระตอบพระตีลังกาเด้พี่น้องค่ะ โอ้ยก่อนนี้ไหม ถ้าได้มาเก็บตอนนั้นขึ้นไหมเนาะเป็นตะสะอ่อนนี่ไหมมึงดูค่ะ โอ้ย ลำขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ สวยๆจ้ะ สวยอ่อนๆเลยจ้า เสร็จแล้วมีดข่อยให้นะโอ้ยตัดไปมีดเสียไปน้ำ นี่ค่ะ เฮ็ดส้มผักบ่ทันคนกินพี่น้องค่ะ คนกินดีหลาย คนกินมักคัก นี่จ้ะ สวยสวยงามงามตามท้องเรื่อง โอ้ย พี่น้องค่ะ แล้วเบิ่งทางนั้น นี่ ทางนี้ยังมีแต่กองามๆ กอใหญ่ๆ กองามๆ เลยจ้ะ อันบางกอน่ะงาม ใหญ่งามคือกันค่ะ แต่ว่าลำมันน้อยเนาะค่ะเนาะ ที่ยายตาว่าลำมันน้อย แล้วมันก็แบบกินไม่สะใจเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ น้ำไหลนี่ มีแต่กองงามๆ เบิ่งเด้อค่ะ ตามไหล มีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ เพราะว่าคนลงไปตัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คนลงไปตัดบ่ได้ มันก็เลยได้สนุกใหญ่ค่ะ ดอกบางกอก็ยังคงก็ขึ้นค่ะ อ่อนๆ จ้ะ ตาใหญ่ก็เต็มตาคือเก่าพี่น้องค่ะ โอ้ย จังไดจัง โลภมากพะโลพะงาน สะอ่อนหยุดมือบ่ได้ พี่น้ำฝนค่ะ พี่ฝนค่ะ ผู้ใดมีคาถา บอกยายตาแน่จ้า คาถาให้หยุดโลภมากนี่ นายตะของหลาย พี่น้องจ๋าเต็มตาแล้วจ้ะ พากลับเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ตานี่สิบ่ได้นะพาล่างเนาะค่ะเนาะเอาไปล่างหลังบ้านเรา สิ ไปลองเบิ่งผักกาดเหี้ย ละเสียนะ เราจะ พากลับเนาะค่ะเนาะไปพ้อกัน ล่างอยู่บ้านพุ่นละพี่น้องค่ะเบิ่งคุณนาย
ได้อยู่ค่ะ ยายตาว่าบ่ให้เก็บ บ่แม่นว่าให้เก็บ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นบ่เก็บเด้อเก็บซอยอยู่ค่ะ
อัน มันเป็นดอกแล้วแล้วบ่อยากให้เราอ่ะนะไปส่วนดอกปันใดค่ะเพราะว่าเราสิแพ้
นั่นแหละ หมู่เลยไม่ให้เก็บค่ะหมู่ไม่ให้เก็บ
ก็เลย <laughs> เบิ่งยังไปลักเก็บอยู่พี่น้องค่ะ
รักเก็บอยู่ค่ะ
ยังไปลักเก็บอยู่ ไป
ไป
เดี๋ยวเขาขึ้นไปหารถเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบิ่งเอาด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามติ๊งติ๊ง
ค่ะกลับบ้านจ้า กลับบ้านค่ะกลับบ้านจ้าพี่น้องจ้า กลับบ้านจ้าพี่น้องจ้า พามาเบิ้ง ป่ากระเทียมทำเลสวยๆงามๆ อยู่กับธรรมชาติ สบายสบายเย็นพี่น้องค่ะเย็นทำนี่อากาศพอดีเนาะคุณนายเนาะ กำลัง อากาศพอดี ต่อไปก็จะเป็นหน้าร้อน ปะเฮา
แล้วค่ะนะฮ้อนแต่คิดว่าขวัญกันว่าฮ้อน
หน้าฮ้อน ที่รัก ไม่ใช่หน้าฮ้อนพยคิมว่ะ ไม่ใช่หน้าฮ้อน หน้าร้อนเพิ่นว่า ข่อยก็เลยว่า อันพี่คิมฮ้อนนั่นเป็นภาษาอีสานแต่ร้อนเป็นภาษาไทยสนุกว่า <coughs> ให้ซุกไหมคะ ให้ซุกไหม
ลานมันหมด ไข่ล้านข้างหลังแม่ ติ๊กติ๊กติ๊กคือตุ๊กตาไข่ล้านนะ โอ้เนาะ
ฟังเสียงสาวนะ หาภาพเลย
เด้อค่ะอันนี้
อะไร
เดี๋ยวจะปุด
ไม่ใช่อันนี้ตาไม้
ตามไอ้
ขั้นอาทิตย์ละกะละมังเด้อค่ะเด้อ อาทิตย์นี้มีสองกะละมังที่สองแล้วอาทิตย์นี้ เสร็จแล้วจ้า ใส่น้ำก็มาแล้วค่ะสิใส่ถังเก็บไปเลยเนาะค่ะเนาะ ถังนี้ค่ะมันแกงก็ได้สองสามเที่ยสองเที่ยบ่พอสามดอก แกงแน่กินแน่ แกงแหน่กินแหน่ มื้อนี้น้ำอยากออกเขียวแน่เพราะว่า ผักหลายค่ะ สูตรเดิม สูตรตามใจปากคือเก่าจ้า สูตรตามใจปาก จางเค็มแล้วแต่คนมัก โอ้ตาย สิแล้ว เสียวอย่างมาพอดี ตั้งแต่อยู่ผู้เดียวอยู่ก็ยังตำมือเจ้าของเปาะๆอยู่ เฮ็ดนำผู้อื่นก็สมาธิถืกใจ แต่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ยังผิดอยู่ พี่น้องค่ะ โอ้ตาย ขอโทษค่ะ ปิด ให้สนิทนะคะ สิเฮ็ดแบบนี้ไว้ สิเฮ็ดแบบนี้ไว้ เดือนละ2ถัง ก็จะแกงค่ะ สิว่าฮอดยามนั้นมันบ่มีให้เราเก็บ เราก็สิได้ดึงตัวนี้ออกมากินเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเฮ็ดแบบ อยู่ได้โดน บ่ได้ใส่น้ำเข้ามา ใส่แต่ข้าวซื่อๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิ เอาถุงมาสูบอีกเทื่อนึง ไปตั้งไว้จ้า ถุงดำมามัดอีกทีนึงนะคะ